ปัจจุบันนี้หนูอกหัก อยากได้วิธีการ move on ค่ะ คือจริงๆเนี่ยครูคมเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้ในคอร์สปลดล็อกอกหักครับ วิธีการเลยครับหนึ่งครับ พยายามมองหาประโยชน์ครับ จากเหตุการณ์นี้ ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งครับ ความลับก็คือว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้ทำให้คุณผิดหวังได้ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ทำให้คุณเนี่ยเสียใจได้ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ครับทำให้คุณแพ้ได้ครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ชีวิตปัจจุบันนี้เราให้ความหมายเองครับ ไม่มีใครทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนแพ้ เราเป็นคนผิดหวัง เราเป็นคนโดนทิ้ง นอกเสียจากเราเองเป็นคนให้ความหมาย แต่ถ้าคุณให้ความหมายมันใหม่ล่ะ ว่าจริงๆแล้วนี่มันคือบทเรียนที่ดีที่สุดของชีวิตนี้ เพื่อทำให้ความรักความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าแข็งแกร่งและมั่นคงมากขึ้น เออเราจะได้เรียนรู้นิสัยใจคอของคนว่าโอเค คนบางคนรู้หน้าไม่รู้ใจคนบางคนเราทุ่มเทมากแค่ไหนเขาก็ไม่ได้เห็นค่า นี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะจะหายจากอาการอกหัก ไม่ใช่พยายามลืม สมองมนุษย์มันมีหน้าที่จำมันมีหน้าที่วิเคราะห์ และมีหน้าที่ประมวลผล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใส่ความหมายเข้าไปใหม่ สมองมันก็จะมีวิธีการคิดแบบใหม่ แต่ถ้าคุณใส่ความหมายแบบแย่ๆเข้าไป คุณก็จะมีอาการ hurt ท้อเศร้าและ fail ครับ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณเจ็บปวดจริงๆ คือการมองสถานการณ์ต่างหาก อันนี้ต้องไปทบทวนครับ ในคอร์สปลดล็อกอกหักครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ